กล่าวสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะเกมรวมอนิเมะเช่นเดิมนะเดี๋ยววันนี้จะพาไปส่องกิจกรรมใหม่ มาเยอะมากนะแล้วก็ตู้ใหม่น้องฮิเมะนะมีแต่ของดีทั้งนั้น แล้วก็จะมาบอกว่ากิจกรรมสมบัติเนี่ย ควรเลือกอะไรที่คุ้มค่าที่สุดในการเปิดนะหานะผมเนาะ ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาเติมร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดนะฮะไปดูที่เว็บไซต์หลักเราได้ว่าร้านเรารับเติมเกมอะไรบ้างก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปอัพ ดอท คอม นะฮะเพจ โอ ท็อปอัพ ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ ก็ Ragnarok Rebirth นะฮะ Wuthering Waves นะฮะผม Saints Row นะฮะ Cabal แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายมันจะเป็น Valorant นะฮะ Free Fire พับ จี นะฮะ อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะ ก็ Black Clover นะฮะ ก็อ่า Summoner War นะฮะตู้ใหม่มาแล้วนะฮะ Summoner War Chronicle แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะครับผม ไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะ กิจกรรมนี้มาแล้วครับรับทุกวันเนี่ยอันนี้ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วนะแล้วก็แพ็คคุ้มค่าอีกแพ็คนึงก็อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะเติมเพียงแค่ สี่สิบบาทมั้งน่าจะสี่สิบบาทนะสามารถวันแรกวันที่สองวันที่สาม เลือกได้เลยครับจะเลือกตัวไหนครับโคตรคุ้มค่า ได้สร้อยนะฮะได้ตัวอะไหล่ด้วยได้ตั๋วแล้วได้นี้อีกสิบใบนะครับ สบายเลยอันนี้ นะฮะโคตรดีนะฮะ ใครอยากได้ตัวก็เติมเอานะครับผมผมก็เล่นสายฟรีอ่ะไม่เติมหรอกนะแล้วแต่ดวงนะฮะ แล้วก็กิจกรรมเนี้ย มาแล้วตรงนี้ครับผม แจกเยอะมากเนี่ยนี่เพียบเลยนะ แล้วร้านที่สำคัญไอ้ตรงเนี้ยทำไปเถอะครับมัน อ่ามันเป็นกิจกรรมอย่าง login นะฮะ login อ่า login กี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งก็จะได้แต้มไปเนาะไม่ต้องซื้อเพชร เออไม่ต้องซื้อเงินแล้วอันนี้ก็ login เหมือนกันนะครับเนี่ย idle สามครั้งว่าไปนะฮะ เนี่ย idle ด่วนนะฮะประมาณนี้ แล้วก็ของขวัญนี่ก็เดิมๆนะฮะ <laughs> อย่าให้พลาดนะฮะ อ่าแต่ที่พิเศษสุดๆก็คือนี่ครับ นี่นะฮะ นะ มันจะปลดเรื่อยๆเรื่อยๆนะวันแรกจะให้แค่นี้มันยังล็อกอยู่เดี๋ยววันที่สองพรุ่งนี้ก็จะปลดต่ออะไรเงี้ย ตอนทุ่มหนึ่งเนาะ ฝึกฝนก็คือตีท้าทายบอสได้ของเยอะมากนะฮะอันนี้ นะน้องฮิเมะ แล้วก็แผนอัพดาวนะฮะนี่ก็เป็นพวก สายเติมนะอัพดาวของตัวนี้กับสายฟรีเนาะ ยิ่งได้เยอะยิ่งอัพดาวเยอะแล้วก็เกณฑ์นะเกณฑ์ฟรีหนึ่งครั้งของเยอะมากนะนี่ อยู่ในนี้ผมเปิดแล้วเนาะ ผมเปิดได้เนี่ยเศษอย่างเยอะเลยนะเนี่ยคุ้มค่าฮะตู้นี้เปิดไปเลย เพราะว่ากิจกรรมมันสิบสี่วันนะฮะเราภายในสิบสี่วันเราจะตีบอส ที่หาเงินให้เราได้ อาทิตย์ละสามครั้งจันทร์พุธศุกร์นะบอสที่มันให้เพชรเออ เปิดไปเลยคุ้มเนี่ยผมเปิดแล้วยังยังเหลืออยู่เลย การันตีนะฮะหนึ่งร้อยก็สองหมื่นสี่เนาะ อ่าหนึ่งร้อยโลนะก็ทั้งหมดก็สองหมื่นสี่พันเพชร นะประมาณนี้ ตัวฮิวดีอย่างนี้ไม่ควรพลาด ส่วนรุนมาแล้วอันนี้เป็นกิจกรรมนะอันนี้กิจกรรมของสาย ไอมีเพชรนะที่ หาอะไรไม่ได้อาวุธสีลุ้งอะไรเงี้ยครับผม นี่ต่างๆนานา นี่ตัวซ้ำผมซื้อหมดแล้ว นี่มาดูเอานะ นี่ แปดพัน ได้อะไรบ้าง มันจะเขียนว่า สามารถเลือกได้นะอันนี้ แปดพัน แพงมากนะกุญแจปลดพันธะนะฮะ นี่ รูนในต่างๆนะ แล้วก็นี่ครับกิจกรรมสายฟรีทำนู่นทำนี่นะฮะ ส่งข่าวกองสีส้มขึ้นไปหนึ่งอันทุกวันเนี่ย นี่ก็ไปดูว่ามีอะไรบ้าง รับไป เสร็จไม่เสร็จก็ว่าไปเนาะประมาณนี้ ส่งข่าวกองสีส้มขึ้นไปหนึ่งอะไรวะ สีส้มขึ้นไปนี่ไง ได้แล้วนะ แค่นี้ก็ได้ quest แล้วออกเข้าใหม่ แต่ต้องรับด้วยนะ ถึงจะได้แล้วก็ตามมานี้นะครับ quest ต่างๆค่อยๆไล่ทำไปแล้วไปแลกของกิจกรรมแรกได้ ส่วนอีเวนต์นะครับผม นี่อันนี้ก็ ใครดวงดีอันแรกแต่ไม่แนะนำให้เปิดนะ เปิดอันเดียวพอแล้วก็ค่อยเก็บสะสมเอา อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม แต่ไฮไลท์ที่สุดคือ นี่ครับที่ผมบอก คลังสมบัติเลือกเองนะอันไหนที่จะคุ้มค่าที่สุดนะ เออ อันนี้กิจกรรมใช้เพชรสะสมด้วยนะอย่าลืมทำนะผมแจกใบเยอะมากนะผมเห็นไหม ผมทำไปแล้ว อ่ะมาดูกิจกรรมหัวข้อ stream เราดีกว่าเนี่ย คลังสมบัติเลือกเองเลือกอะไรที่มีประโยชน์แล้วก็คุ้มที่สุดนะ อ่า นี่ฮะ ผมเลือกอันนี้มาเพราะว่า บางคนนะ จะเลือกกล่องนี่เหมือนผมตอนแรกคือกะยัดได้กล่องเลยแต่ว่าไม่ไม่ต้อง ยังไงก็ได้เศษอยู่ดีฮะบางคนจะเอาอาวุธแดงก็ไม่ต้องนะ เออเอาสัตว์เลี้ยงไม่ต้องกว่าจะเปิดนานเดี๋ยวมีวิธีหา มันได้แค่เศษเดียว เออ มันได้แค่เศษเดียวหรือตัวหนึ่งเนี่ยไม่แน่ใจนะ เราเน้นที่แสงมืดก่อนเพราะว่าอย่าลืมว่า ถ้าเราได้แสงมืดมานี่เห็นไหม เราเอาไปทำตัวซ้ำมีประโยชน์กว่าใช่ไหม เออเห็นไหม อย่างผมมีตัวเนี้ย แฟนโจ๊กเกอร์เนี่ยผมเอามาทำดาวได้อย่างมีตัวเนี้ยเล่นเก่งมาทำดาวได้ อย่างมีแท้งธาตุแสงก็ทำดาวได้อยากได้ตัวนี้มาใช้ก็ได้ปืนก็ได้เห็นไหม หรือใครจะเอาอะไรก็แล้วแต่แต่อันนี้คุ้มที่สุดแล้ว ไอ้กล่องนี้ไม่แนะนำนะกล่องอาวุธ เดี๋ยวมันได้จากอันข้างล่างอยู่แล้วครับเนี่ย เนี่ยได้จากหินตรงนี้อยู่แล้วได้เยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วง อันนี้ก็ไม่ต้องนะฮะรูน เดี๋ยวมันมีแจกเรื่อยๆกิจกรรมอันนี้สำคัญ หายากนะฮะ คิดดูแล้วกันเราจะเปิดไปเท่าไหร่ถึงจะได้พวกตัวนี้มา อ่าหรือว่าเอาตั๋วแดงแลกเอาเงี้ยก็ช้านะฮะ เพราะฉะนั้นอันแรกให้เลือกอันนี้ อันที่สองนะฮะ ให้เลือกกุญแจปลดพันธะนะฮะมีประโยชน์นะฮะ อันนี้มันก็จะเป็น เศษนะฮะ เศษที่มีชิ้นส่วนพลังงานกลุ่มดาวไม่คุ้มอันนี้ อันนี้จะเป็น อ่า อ่าเขาเรียกอะไรวะ เหมือนชิปนะครับผมใส่ตรง รถไฟเราอ่ะมันจะมีที่ใส่ชิปไม่คุ้มอันนี้เดี๋ยวมันแจกกิจกรรมก็ยังไม่เปิดนะฮะ อันนี้ก็ไม่คุ้มนะอันนี้ก็ไม่คุ้มคุ้มที่สุดคือกุญแจปลดพันธะจะได้ stat เพิ่มนะเออ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าพันธะอยู่ตรงไหน ส่วนอันล่างเนี่ยไม่มีอะไรคุ้มเลยเท่ากับอันนี้ นี่ครับ เม็ดคิตตันอันนี้เพราะว่าหนึ่งร้อยคิตตัน มันก็จะได้เซตอาวุธมาถูกไหม เออ ได้แน่ๆครับแต่ว่าจะได้ชิ้นไหนแค่นั้นเองนะถ้าได้เซตเดียวกันก็สวยเลยนะครับผม ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะจำง่ายๆเลยว่า อันแรกเลือกอันที่สอง อันที่สองเลือกอันแรกอันนี้รับรองว่าคุ้มแน่ นะจากคนเล่นมาทั้งเกม วันพีซนะดราก้อนบอลแนวนี้ผมเล่นกันมาหมดแล้ว อันนี้คุ้มที่สุดนะจากท่านเปาบอกมาด้วยนะ เออนี่ผมเลือกอย่างนี้แล้วก็เปิดนะฮะแต่ผมจะไม่เปิดผมจะเอาตัวน้องฮิเมะก่อนนะ ถ้าใครอยากได้อาวุธก็เปิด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 นะประมาณนั้น ส่วนกุญแจพันธะตรงไหนนี่ครับเห็นไหมสีหัวใจสีเหลืองๆเขียนว่าพันธะ อ่าตรงเมาส์ผมชี้อยู่นะ จิ้มไป นี่ฮะก็มาปลดเรามีตัวไหนบ้างที่เรามีอยู่แล้ว อยากจะปลดก็กดนะฮะ ดูเอาว่า ปลดแล้วได้อะไรอะไรเงี้ยนะสามคน มีฮีโร่หกคน สามตัวอย่างเงี้ยมีกี่คนกี่คนดูเอาเนี่ยนะเรามีกี่คนมันจะบอกอยู่ อันนี้ผมมีตัวเดียวนะนอกนั้นยังไม่มีอะไรเงี้ย ก็มาดูอันนี้เรามีกี่คนเนี่ยเรามีคนเดียวนะไอ้สองตัวนี้ยังไม่มีนะ ก็พยายามปลดพันธะที่เราเคยมีครับผมเนาะ อย่างเนี้ยผมมีแต่ไม่มีเอมิลี่นะเอมิเลียนะ เออก็ดูเอาได้อะไรได้อะไรเนาะประมาณนั้น ส่วน ทำไมให้เปิดทำไมไม่กลัวเพชรหมดเหรอ ก็นี่ครับล้าวเวลา เราจะได้การบุกบุกลุกมิติ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย ใช่ไหมอาทิตย์หนึ่ง จันทร์พุธศุกร์เอ้ยจันทร์พุธเสาร์นะฮะ กิจกรรมมันอยู่สองอาทิตย์ ยิ่งตีเพชรยิ่งเยอะนะเห็นไหม รับรองได้ได้ได้แน่ๆนะแล้วก็กิจกรรมก็แจกเพชรอีกอะไรอีกเยอะแล้วก็มีกิจกรรมแจกเพชรใช้เพชรอีกนะฮะ ก็ค่อนข้างจะ เยอะเอาง่ายๆเยอะมีเนี่ยอันนี้ก็มาด้วยใช่ไหม เยอะทุกอย่างเยอะไปหมดเนี่ย มันแน่ผมบอกได้แค่นี้ สนุกแน่นอนเนี่ยนี่ ก็เหมือนดราก้อนบอลกับวันพีซอันนี้ ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมทำนะกิจกรรมแม่งเพียบเลยนะบางคนไม่รู้นะอยู่ตรงไหนบ้าง นี่ผมก็เปิดสักกระหน่ำเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับพาทัวร์กิจกรรมแบบเร็วๆนะ หวังว่าคงจะตามทัน ไม่ทันก็ย้อนดูคลิปเอาแล้วกันเนาะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับ ตั๋วแดงนะแบ่งมาด้วยนะ ตรงเนี้ย อพอเราต้องใช้เพชรก็ เอาวันละตั๋วก็พอนะตรงนี้นะเนาะ ตรงนี้เล่นไม่เป็นก็ไปดู คลิปเก่าๆที่ผมเล่น วันพีซก็ได้นะ เออมันจะมีเดี๋ยวเล่นไปก็รู้เองนะครับมันแจกเยอะอยู่แล้วนะผม กวาดล้างทั้งหมดนี่ฮะ สองขีดสี่ อ้าว ยังล็อกอ๋อต้องรอพรุ่งนี้อันนี้เรากวาดหมดแล้ว อันนี้เหมือนกัน มันล็อกอยู่ครับต้องรอพรุ่งนี้ ตอนทุ่มหนึ่ง ก็จิ้มจิ้มไล่ดูเอานะฮะอันไหน ไหน อันนี้ตัวละครก็ต้อง เลือกดีๆนะแบ่งกันดีๆนะ แบ่งแบ่งเซตแบ่งดีๆเพราะว่าวางแล้วมันจะวางเลยครับผม เนี่ยวางแล้วมันจะวางเลย ประมาณนี้นะ สิบสามวันเดี๋ยวมันจะเปิดเรื่อยๆครับของก็จะแจกเรื่อยๆนะตามนี้แหละ เพียบไม่ต้องห่วง สนุกสนานกัน ทีเดียวเชียวนะ ก็ผมเล่นทุกวันเนี่ยเนาะประมาณนี้ ก็หารับคงรับของ นั่งทำไปเรื่อยๆครับทุกคน ก็ประมาณนี้ทั้งหมดทั้งมวลกิจกรรมนะที่ให้ดู อันนี้ต้องลงดีๆนะสามทีมนะครับผมนะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม